นี่รถ เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมดที่ชุบ เอาดูหมดที่ชุบไปเยอะมากอ่ะชุบไอ้พวกที่โดนห่ออ่ะโอ้ยชุบได้หมดเลยแล้วมาตายตกม้าตายตรงว่ามีคนเห็นนี่โดนฆ่า
จดไว้เลยนะ7 บาทจดไว้เลยนะจดไว้เลยนะที่กูบอกตะกี้เนี่ยจดไว้นะจดไว้นะ
กับถูกดูข้างหน้าดูข้างหน้าดิ ดูข้างหน้า
คอมจะระเบิดแหละไม่ระเบิดแหละ
frame rate ก็เหลือ8อ่ะไอ้เหี้ย frame rate เหลือ8อ่ะ ไอ้เหี้ยว่าไงอ่ะ
กูตีจนเมื่อยนิ้วไม่เห็นใครตายเลยไอ้สัส
พี่ตูนอ่ะไม่ชุบน้องเลยอ่ะ
กูไม่เห็น
ไม่อยู่แถวบ้านอ่ะ น้องตายอยู่ไง
ไปโรงพยาบาลก่อนตีไปโรงพยาบาลก่อนยาหมดยาหมดยาหมด
ไปโรงพยาบาลไปบัฟมาหน่อยไปบัฟมาหน่อยไปบัฟมาหน่อย
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลใครอยู่บนรถโรงพยาบาลเว้ยโรงพยาบาลเว้ย
ไปบัฟมาหน่อยเว้ยไปบัฟมาหน่อยเว้ยเย้มันร้อนหน่อยเว้ย
มันร้องเรื่องรถน้ำใหญ่เลยลุงตอนแรกอ่ะ
เออมันเราเข้ามาเองไงมันร้องไม่ได้หรอกมันเข้ามาเองไอ้เหี้ย
ไม่มันมีต้องนานแล้วไม่ใช่หรอรถน้ำอ่ะ
ใช่มีตั้งนานแล้ว
แรกอ่ะ
มีต้องนานแล้ว
ด่าไปแล้วเว้ยตอนมันร้องอ่ะกูด่ามันเลยมันเงียบเลย
แม่งโดนด่ายับอ่ะ
มีตัวมันมีตัวที่บัฟอยู่พอผมถามหาไม่เงียบเลย
ไม่ปกติเลเบลอ่ะคือเขาเอารถดาวมาฉีดอยู่แล้วไม่ใช่หรอถ้ากูจำไม่ผิด
ใช่ครับ
ใช่
เสียงด้วยนะไอ้โฟกเวลามันพูดอ่ะ
นะ
จำได้มันตัดเสียงได้
ไม่มันพูดรี่เลย
มันเริ่มออกกันนะมีรถเริ่มออกกันนะมีพวกมันเริ่มออกแล้วนะ
เสียงด้วยอ่ะ
ต้องมาดักกระหลัดถ้าจะ
ใช่ตอน 3-2บ้านที่เอาเขา
อุ้ยชิบหายแล้วลุง เอา
ไอ้สารบุรีการลามมาแล้วกูลามได้เต็มที่แล้วตรงเนี้ยกูลามยับด้วยกูลามยับด้วยแล้วกูยาวลามยับ
เก็บวุฒเก็บวุฒ
แล้วกูลามยับด้วยแล้วกูลามยับด้วยไอ้เหี้ย
เก็บวุฒนะเก็บวุฒ
เกือบตายอ่ะ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบเป้ใช่ไหมชุบเป้ใช่ไหม
ใครขับโอคะ
พี่อย่าพูดดิผมไม่มีรถ
ลุงไปฮีโร่
เหมาะกับมันเหมาะกับมัน
ลงมาเร็ว ไอ้จุกขับโอคาร์ไอ้ไปกลับไงมึงอ่ะขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาขึ้นบนหลังคาขึ้นบนหลังคาไอ้ไป
เพื่อนเราอยู่หลังเลเวลอ่ะมันจะอุ้มเพื่อนเราอ่ะเป็นหอมเปย์อ่ะ
ปล่อยมันอุ้มปล่อยมันอุ้มเลยเซิร์ฟปล่อยมันอุ้มเลยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันชนะไปแล้วเราชนะไปแล้วรอบนึงไอ้สัตว์กูกำลังไปปั๊มมันโรงพยาบาลไอ้เซิร์ฟไอ้เหี้ยไปเร็ว
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยครับ
คันหนึ่งซุนอยู่วิ่งไปหน้าโรงพยาบาลควันขึ้น
เขาตีลิงเขาตีลิง
ช่วยไม่ได้มันถึงโรงพยาบาลแล้วดิ
เพื่อนเราอยู่ครับอุ้ม
ผมไหว
โรงพยาบาลแล้วมันอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วมันอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วมันอยู่เต็มโรงพยาบาล
ไม่แล้วถ้ามันหลุดเราเอามันเปล่าถ้ามันหลุดอ่ะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
10 10 นิด
ห่อเปพอเบิร์ดห่อเปพอ
ทางไปทางผมตามไม่อยู่
เปไม่มีดิ
ไหนใช่ปะ
หาซื้อดิ
ยังแตกล้อ
ไปทิ้งน้ำ
เจอมันสี่คนน่ะเจอมันสี่คนน่ะ ตีให้แม่งเอากลับโรงพยาบาลเลย
คุณเรียกอะไร
ไอ้หมอเขาตีกันในโรงพยาบาลน่ะหมอ
อย่าตีลงมาครับแข็งแล้ว
หมอหมอหมอครับ
พี่มีพวกตีกันในโรงพยาบาล
มีคน
เราทำมาได้ตลอดเราทำเราไม่ได้
เราทำได้ตลอดเออเราทำได้ตลอดเราทำเราไม่ได้ไปจริงว่าไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
ไม่ได้พูดเรียบร้อยครับใส่แล้วใส่แล้วไม่ได้พูด จุนครับจุนไปข้างในก็ได้นะ
เขาฟาดหมอเขาฟาดหมอ เขาฟาดหมอ เขาฟาดหมอเขาฟาดหมอตลอให้หน่อยตลอให้หน่อย
คือเขาตีอยู่นี้เลยหมอไม่เห็นนะหมอ
เห็นครับแต่ทำอะไรได้อะ
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
ทำอะไรได้อะ งงดิงงดิงงกันดิ ร้องอะไรงง หมอก็งง
ไม่เป็นไรลุงเจ้า
อยู่ตรงฝั่ง
กูแยกไม่ออกเลยไหนหมอไหนมันเนี่ยชุดแม่งเหมือน
ขึ้นรถขึ้นรถมึงจะเล่นกับมันทำไมเล่า
จี้วะฮอตจี้ฮอตจี้มันร้องอ่ะร้องมันร้อง
ขึ้นไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ต้องไปอีกที่นึง
อะไรจะมาสวย
รอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อน
พี่เจ็ดมีคนบอกว่า7 บาทโดนบิน50,000อ่ะโดนทีนึงอุ้มอ่ะ50,000อ่ะ
หลังเลเบล เดินอยู่เดินอยู่
กำลังไปหลังเลเบลใช่ปะ
เออหลังเลเบลเลย
ไหนอะหลังเลเบล
จอดอยู่
เอาเหี้ย ตีแม่งผมตีไป4 ตัวเมื่อกี้ในโรง
ขึ้นไม่ได้ตีมันเป็นไอ้นี่มันเป็นเนิน
ขึ้นได้ขึ้นได้
ไม่มันเป็นไอ้นี่
มันต้องเหยียบ
มันต้องขยับไปเชื่อกูดิ
คือพวกมันใส่เสื้อที่มีโลโก้แซมแค่นั้นใช่ปะ
ใช่
มันขึ้นไม่ได้มันเป็นไอ้ทางรถไอ้นี่ไงรถความเร็วไง
นี่ อันนี้หนีอันนี้หนีมา
ไอ้บ้าไอ้บ้าตำรวจมาแล้วนะหมอดาวด้วย
อย่าเท่าหลุดมาอย่าเท่าหลุดมาอย่าเลยอย่าเลยอย่า
มันร้องมันจี๊ดมันจี๊ด จี๊ดรถพัง
ไอสัตว์
เหี้ยสองชิดนี่แม่งกวนตีนนะไอ้เหี้ย
ใช่เอาลุงเอาว่าเอา เอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
รถแม่งโคตรโกงอ่ะ
เอารถแม่งมาเอารถแม่งมา
ได้ปุ๊บกูจูนปั๊บเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้น
ขึ้นได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
ได้
เฮียจุกเลยนะขับรถก็โง่นั่นดิ
ไม่ต้องให้มันแบบ มาติดคุกกันไม่ต้อง
ยิงมายิงมายิงมา
ติดงอมอยู่
ตำรวจยิงเราทำไมอ่ะ เอ้า
มันบัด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 
เราห่อไปแม่งเพิ่ม6-7 คนนะเมื่อกี้
แถวไหนเลเวลบ้างอ่ะ
โดหลัง
คันนึงอะที่เลเวลอ่ะ
ที่ห่อไป
หนึ่งอ่ะ
น้ำให้หมดเลยเฮียพวกเฮียนี่
ไอ้เดอะริปเปอร์นี่เกี่ยวปะ
เขาตีเขาอยู่อ่ะ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้อ่ะ
เขาอยู่ครับ
ใครมี story ไม่ต้องไม่เกี่ยวเลยตีถ้ามี story
ก็เดอะริปเปอร์
ใครเอาง่ายใครที่ไม่ใส่ ใครที่ไม่ใส่ชุด7 บาปอ่ะ ไม่ต้องตี
เจ็ดสวะนะ ที่ทำไมยิงล้อไอ้ลิเบอร์ตี้วอล์กไม่แตกวะ
มาแตง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
หมอเห็นนะครับหมอเห็นนะหมอเห็นนะน่ะหมอเห็นนะน่ะ ไรไอ้หนุ่มทำไร
ที่ไปต่อ
แดงแดงไว้อุ้มหมอมาคนนึงแดงอุ้มหมอมาเลย
พี่
ไปตกพานเนี่ย
เพื่อนอยู่ไหนวะ
ตายกูว่าตายจริง
ขอทางหน่อยครับ
ไม่บวกนี่ลงไปบวกแล้วตำรวจจับตำรวจเราจับแล้วตำรวจเราล็อกแล้ว
ได้มันไม่ได้เป็นกฎ
มันพังไปแล้ว
เราล็อกแล้วไงเนี่ยมันอ่ะยิงนั่นอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกูถึงแล้วอยู่ไหน
ไอ้ครับหน้าคุกใหญ่
มันเราจับเลยถ้าพี่ล่วงก็คือมันล็อกไปแล้ว
ชุดนอกมันใส่ชุดนอก
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนนี่แหละ
เรืองแสงตัวเสื้อเรืองแสง
ตัวเรืองแสง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไปไหนแล้ว
ตัว
คุกใหญ่พี่คุกใหญ่
สองคนลุมแทงสบายเล่นกันดีๆ
แล้วเพื่อนเราอุ้มอยู่ไหนนะตะเกียดีเหรอ
เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่
อากาศหนาวอ่ะเชียงใหม่อ่ะ
แถวบ้านละ
ไอตัวเรืองแสงนะไอตัวเสื้อเรืองแสงนะ
ตาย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 จริง
แหละนอก
โรงพยาบาลกระบึ้มจัดอ่ะ
ถ้าทำไงวะเนี่ยโรงพยาบาลก็อยู่ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยมันจะไป
แล้วหมอไล่กระทืบใครอะพี่ภาพผมไม่เห็นอะ
พวกเรา
ผมเห็นตีนะโรงพยาบาล
เราล่อราคาจะหมดโรงพยาบาลอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน